สวัสดีจ้า ครัวออนไลน์ by คุณเหมียวมื้อนี้ขอเสนอเมนูที่มีชื่อว่า แกงอ่อมไก่ใส่เส้นล่อนแล้วก็ใส่ฟักหอมเนาะพี่น้องเนาะ อุปกรณ์ในการเฮ็ดของเรานะคะ เราก็ไปล้างทำความสะอาด บ่ว่าจะเป็นเนื้อไก่มื้อนี้นะคะเหมียวใส่เป็นเนื้อไก่ตอนเนาะ นี่ก็คือวัตถุดิบต่างๆเนาะจ้าที่เหมียวล้างทำความสะอาดมาแล้วนะจ้า เครื่องแกงก็จะบ่มีหยังหลายค่ะ ก็จะเป็นตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริก ธรรมดาเลยจ้า แล้วก็จะมีวุ้นเส้น หอ ไอ้เนี่ยค่ะ ฟักหอมเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆไว้เพื่อที่จะแกงได้เลยจ้า ขั้นตอนต่อไปจ้า ค้างหม้อให้น้ำเดือดจักหน่อย ตอนนี้เราบ่ทันได้ใส่น้ำหลายเด้อจ้า ใส่น้ำพอขลุกขลิกซะก่อน เพราะว่าเราจะรวนไก่ใส่เครื่องให้เข้ากันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พอน้ำเดือดขลุกขลิกแล้วเนาะจ้า น้ำเดือดได้ที่จักหน่อย เราก็เติมตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดลงไป เพื่อบ่ให้เนื้อไก่ที่เราจะตามลงไปเนี่ยค่ะ มันคาว หลังจากนั้นจ้า เราก็เติมเนื้อไก่ลงไปได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เหมียวจะใช้เป็นเนื้อไก่ตอนเด้อพี่น้องเด้อ ไก่ตอนมันก็จะบ่ อ่า ก็จะเหนียวจักหน่อยจ้า มันก็ต้องใช้เวลาเคี่ยวหรือแกงไป อ่า โดนเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นจ้า เราก็เติมเครื่องแกงที่เราโขลกไว้นี่ล่ะเนาะ ใส่ลงไปได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องแกงก็คือเหมียวบอกไปในข้างต้นนั่นล่ะล่ะจ้า ก็บ่ได้มีหยังหลาย ก็มีตะไคร้ หอมแดง ใบมะกรูด แล้วก็กระเทียมจ้า โขลกทุกอย่างรวมกัน ก็เราก็จะได้เครื่องแกงธรรมดาเนาะจ้า บ้านเราล่ะบ่มีหยังหลาย หลังจากนั้นจ้า เราก็เติมน้ำปลาร้าลงไปจ้า ผงนัวหรือชูรสนั่นเองเด้อพี่น้องเด้อ ตามลงไปได้เลยจ้า เกลือสักเล็กน้อยจ้า ตามด้วยน้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่เราปรุงเครื่องปรุงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจ้า เราก็จะมาคั่วหรือว่ารวนไก่ให้เข้ากันดีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เหมียวก็ขออภัยในแบบว่ามือเหมียวอาจจะบังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเหมียวเป็นคนที่ถนัดข้างซ้ายจ้า แล้วเหมียวก็ยังตั้งกล้องบ่ทันได้รู้จักมุมกล้องดีปานใด ก็อาจจะเห็นมือเหมียวบัง เอ่อ หม้อแกงเด้อพี่น้องเด้อ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องไว้หลายๆจ้า เราก็คั่วทุกอย่างนั่นล่ะจ้าให้เข้ากันดีเนาะ กะว่าไก่แล้วก็เครื่องเข้ากันดีประมาณหนึ่ง ตามด้วยน้ำล้างครกเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือทีเด็ดจ้า แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะเคี่ยวไก่เนาะจ้า เคี่ยวไก่ไปอีกสักประมาณห้านาทีเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนต่อไปนี่ก็สำคัญจ้า หลังเนี่ยมันก็จะเป็นฟองอากาศแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะมาช้อนฟองอากาศออกจากแกงแบบนี้จ้า เป็นหยังเราถึงต้องช้อน ช้อนฟองออกจากแกงแบบนี้จ้า เพราะว่าฟองแบบเนี้ยเนาะ เขาจะมาจากแบบเหมือนเลือดไก่หรือว่ายางอิหยังต่างต่างที่มันก็อาจจะสกปรกเนาะจ้า ที่เราล้างทำความสะอาดบ่ บ่ทันดีปานใด เขาก็จะอาจจะเป็น อ่า ฟองขึ้นมาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เราก็ต้องช้อนออกจ้า ค่อยค่อยช้อนออกไปแบบนี้ล่ะจ้า เมื่อเราช้อนฟองอากาศออกเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนนี้เราก็เติมฟักหอมใส่ลงไปได้เลยจ้า แล้วพอเราเติมฟักหอมลงไปทีเนี้ยเราก็เคี่ยวหรือแกงต่อไปอีกสักประมาณห้านาทีจ้า ให้ไก่แล้วก็ฟักสุกไปพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ เคี่ยวต่อไปอีกสักประมาณห้าถึงหกนาทีเด้อพี่น้องเด้อ ห้านาทีผ่านไปจ้า หลังจากนั้นเราก็จะมาเบิ่งว่าฟักเราสุกไป ไก่เราเปื่อยดีไปเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนนี้เราก็ซิมเบิ่งเด้อจ้าว่าแกงเราอะนัวไป ขาดเค็ม ขาดเผ็ด ขาดอันใด เรามักกินรสใด เราก็เติมใส่ลงไปเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อฟักของเราเริ่มได้ที่แล้วจ้าเนี่ย เรารู้ว่าฟักเราสุกแล้ว สังเกตจากตรงใดว่าฟักมันสุก ก็คือเนื้อฟักน่ะค่ะจะใสใสเนาะ จากที่เนื้อเขาขุ่นขุ่น ถ้าฟักเขาสุกดีเนื้อก็ เนื้อฟักก็จะใสเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เราก็เติมวุ้นเส้นลงไปได้เลยจ้า ใกล้จะสุกเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยใส่ผักลงไปได้เลยเลยเด้อพี่น้องเด้อ เราใกล้จะปรุงหม้อแล้ว ผักของเราในการใช้ในแกงอ่อมก็จะมีผักชีลาว ใบแมงลัก ต้นหอม ใบมะกรูดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดมักกินรสเผ็ดจัดจ้านก็สามารถเติมลูกโดดใส่ไปนำได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ เราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ ให้ผักเพิ่นสุกสลดพอสมควรนั่นล่ะจ้า เบิ่งว่าเออผักมันสุกแล้ว เราก็ปิดไฟได้เลยจ้า มาถึงตอนนี้กลิ่นอ่อมไก่ก็ส่งกลิ่นหอมไปทั่วบ้านเลยเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตักแกงไปกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เมนูนี้สิกินกับข้าวสวยก็ได้ กับข้าวเหนียวก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ครัวออนไลน์ by คุณเหมียวก็ขอฝากเมนูแกงอ่อมไก่ใส่วุ้นเส้น แล้วก็ใส่ฟักหอม ฝากพี่ต้อนน้องไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดเสียงพากย์อาจจะยังบ่ทันได้เก่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะกำลังฝึกหัดอยู่ กะจั่งใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ แล้วก็ฝากติดตามครัวออนไลน์ by คุณเหมียวในเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเมนูต่อไปสิเป็นอิหยังกะฝากพี่น้องติดตามไว้แหน่ สำหรับมื้อนี้ครัวออนไลน์ by คุณเหมียว ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องเด้อจ้า